คุณอาจมีปัญหามากมายในชีวิต จนกระทั่งคุณมีปัญหาด้านสุขภาพ หลังจากนั้น คุณก็จะมีปัญหาด้านสุขภาพเพียงเรื่องเดียว ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือแม้แต่ความรัก ความเครียดต่างๆจะค่อยๆหายไป สิ่งต่างๆที่คุณเคยกังวล ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กทันที เพราะไม่มีสิ่งอื่นใดที่สำคัญไปมากกว่าร่างกาย หรือแม้แต่จิตใจของคุณที่กำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่ สุขภาพไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณมี แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความสามารถในการตื่นขึ้นมา และรับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ การเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ หัวเราะโดยไม่มีความเจ็บปวด หายใจโดยไม่ต้องดิ้นรน แต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งมันเปลี่ยนไป เราจะไม่เข้าใจหรอกว่ามันมีค่ามากแค่ไหน จนกระทั่งสุขภาพของคุณเริ่มแย่ลง จากเรื่องเล็กๆง่ายๆ กลายมาเป็นเรื่องยากขึ้น ความฝันที่เคยมีจะถูกทิ้งไว้ก่อน ความสุขที่เคยมีจะเริ่มห่างไกล สีสันของชีวิตที่เคยมีจะเริ่มเลือนลาง นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเริ่มดูแลตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยเลย แต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น มันเป็นการแสดงความรักต่อตัวคุณเอง เพื่ออนาคตของคุณ เพราะเมื่อคุณมีสุขภาพที่ดี คุณสามารถเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่หากปราศจากมันแล้ว ทุกอย่างจะมืดมน อย่ารอที่จะสูญเสียมันไป ถึงจะรับรู้ถึงคุณค่าของมัน ดูแลรักษามันไว้ตอนนี้ ขณะที่คุณยังทำได้ และฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณอยากให้เขามีสุขภาพที่ดี และกดติดตามเพื่อสาระดีๆ